กว่าที่ตัวละครนี้จะถูก tune in เข้าไปกับตัวนักแสดงเนี้ยอย่างกว่าจะมาเป็นภัทร-ปราณเนี่ยทำไมต้องเป็นโอมทำไมต้องเป็น nanon อันนี้ถามทางพี่ออฟก่อนเลยว่าเห็นอะไรจากสองคนนี้เป็นพิเศษไหมฮะ
เออ ก็ก็ก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วเนาะเมื่อเมื่อเราหา ภาพในการอ่านนิยายพร้อมไปกับสวมหัวของคนที่จะต้องทำเรื่องนี้มันก็เหมือนต้องอ่านไปพร้อมกับเลือกไปด้วยอะไรเงี้ยแต่แต่พอเลือกได้แล้วอะณตอนนั้นยังไม่ได้ติดต่อนะแต่อ่านแล้วก็เห็นภาพว่าเอาละมันเป็นคู่นี้นี่แหละแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ค้นพบด้วยความสนิทกับน้องอะก็ค้นพบว่านิสัยบางอย่างของโอม มันก็โคตรพัดพัด ความแบบความเล่นกีฬาความผู้ชายความอะไรต่างๆของมันอะไรอย่างเงี้ยความตรงไปตรงมาผงผางอะไรอย่างเงี้ยกระโดดไปสุดตัวความโกลเด้นของมันมันมีความ
อ่า ใช่
พัดอยู่อ่ะอ่าก็
ชัดค่ะอันนี้ชัด
ก็ก็ก็เลยเป็นโอม ส่วน nanon เนี่ย นนนท์ก็ก็มีความคล้ายปานมากในวิธีคิดในเป็นคนที่แบบอ่ามันจะคิดเยอะเป็นคน sensitive เป็นคนแบบ emotional กับเรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นเป็นเป็น เป็นภาพของ nanon ที่เรานี่ทีเนี้ย ก็ ตัดสินใจคุยว่าทำไมต้องเป็นโอมกับ nanon อ่ะคุยกับ คุยกับโอมก่อนเฮ้ยโอมถ้าเราเคยทำเชงเม้งด้วยกันมาใช่ไหมเฮ้ยโอมแล้วก็เราก็รู้แล้วว่า น้องก็น้องก็อาจจะต้องเติบโตไปเป็นอย่างอื่นที่อาจจะไม่ต้องเล่น บี แอล แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคุยกับโอมว่าเอาล่ะเฮ้ยเฮ้ยถ้าพี่มีอันนี้อีกอันแบบกล้าๆกลัวๆด้วยเพราะว่าตอนจบเชงเม้งเราก็คุยกันแล้วว่าโอเคพอแล้วนะเดี๋ยวเราหางานอย่างอื่นแบบเวอื่นทำกันดีกว่า เอากลายเป็นต้องเดินไปบอกมึงมึงมาเล่นไวให้อีกเรื่องนึงหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำไมอะพี่อะไรอย่างเงี้ยก็อ๋อ เออพี่ว่าเรื่องเนี้ยพี่เห็นภาพเป็นเองว่ะอย่างเงี้ยโอเค แต่ยังไม่ตอบรับเล่นกับใคร เล่นกับ nanon โอเคเล่นพี่ เอออะไรอย่างเงี้ยนางก็
ฉันชอบฉันชอบ react เมื่อกี้มาก
ตอบรับเลย
จริงๆทุกคนสามารถกรีดได้เออ
ทำได้นะคะเราทำได้นะคะทุกคนสามารถที่จะส่งเสียงอู้อ้าอะไรออกมาได้เลยไม่
ดีใจที่อย่างน้อยมีอยู่เนาะแล้วก็โอเคเล่นอะไรเงี้ย
สนุกสนุกนะคะ
ส่วน nanon ก็ อ่ะ nanon พี่มีเรื่องงี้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 ว่ะอะไรเงี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าน้องไม่น้องน้องน้องไม่ได้ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะต้องเล่นวายเลยแต่แรกแต่น้องรับงานด้วยคอนเทนต์เนื้องานจริงๆแต่ว่าเอาล่ะเราก็ต้องยอมรับว่าการจะเล่นวายหรือไม่วายสักเรื่องหนึ่งของนักแสดงเนี่ยมันอาจจะต้องมีกระบวนการคิดที่มากกว่าอย่างอื่นเพราะว่ามันตามมาด้วยรูปแบบงานที่มันแตกต่างกันมากเนาะในทั้งวิธีการทำงานวิธีการโปรโมทหรือใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
น้องก็คิดคิดคิดสักพักแล้วก็อ๋อเล่นกับโอมอ่ะโอเคพี่ฟังเรื่องฟังเรื่องโอเค ถ้าเป็นพี่ออฟจะพี่ออฟคิดมาแล้วว่าต้องเป็นผมผมก็รับแหละว่าเป็นเพราะเป็นพี่อ้าวกดดันกูเฉยเลย
สมควรค่ะถูกแล้วค่ะที่เธอต้องกดดันค่ะถูกแล้ว
รับ รับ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 เพราะว่าเออเหมือนว่าพี่เลือกมาแล้วแล้วพี่เห็นภาพว่าเป็นผมแล้ววันนั้นผมจะเชื่อใจพี่ว่าผมก็จะรับ ตกที่นั่งลำบากคือใคร
นพณัชชัยวิมลค่ะ
เอาว่าไง
โอเคอ่ะ